ฮือฮาพระเอกซีรีส์ดังสมัครเป็นทหารเกณฑ์ประจำชายแดนเขมร สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆและชาวเน็ตอย่างล้นหลามเมื่อพระเอกหนุ่มดาวรุ่งริวภาสกร จากซีรีส์วายยอดฮิต เอาเดย์รักได้ไหมนายไม่ยิ้ม ตัดสินใจเข้ารับใช้ชาติการสมัครเป็นทหารเกณฑ์และกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่แนวชายแดน ณ ชายแดนไทยกัมพูชา และภาพคลิปวิดีโอของริว ในเครื่องแบบทหารเต็มยศขณะปฏิบัติภารกิจภาคสนาม ถูกเผยแพร่โดยเพจ Army Military Force ซึ่งเรียกเสียงฮือฮาในโซเชียลมีเดียเป็นอย่างมากหลายคนยอมรับว่าตอนแรกจำเขาไม่ได้ แต่เมื่อทราบว่าเป็นพระเอกคนดังกล่าวต่างชื่นชมในความตั้งใจและความเสียสละของเขา การผันตัวจากบทบาทหน้าจอมาเป็นรั้วของชาติอย่างเต็มตัวในครั้งนี้ทำให้แฟนคลับและชาวเน็ตจำนวนมาก ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจอย่างต่อเนื่อง โดยต่างยกย่องการกระทำของเขานั้นน่าชื่นชม และเป็นแบบอย่างที่ดี เรียกได้ว่าริวภาสกรได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า นอกจากบทบาทพระเอกในซีรีส์แล้ว เขายังเป็นวีรบุรุษชายแดนตัวจริง ที่พร้อมปกป้องอธิปไตยของชาติ ซึ่งงานนี้ต้องยกนิ้วให้ในความทุ่มเทที่ทะลุจอของเขาไปเลย ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ